ลักษณะคล้ายกับการคิดไอเดียใหม่ๆที่แตกต่างจากคนอื่น นำมาประยุกต์เข้ากับโครงงานของตนเองเพื่อให้เกิดความแปลกใหม่ในรูปแบบต่างๆ ทฤษฎีนั้นถูกนำไปใช้ในหลายรูปแบบ ในแวดวงการศึกษาหรือแวดวงอื่นๆ ช่วยทำให้เกิดการพัฒนาสิ่งต่างๆในรูปแบบใหม่อยู่เสมอ เหมือนวิดีโอเกมซึ่งถูกสร้างในรูปแบบอื่นมากมาย เราจึงยกตัวอย่างมาหนึ่งรูปแบบคือ อาร์ พี จี หรือ Role Playing Game คือ แนวเกมที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครหนึ่ง เรามีหน้าที่ในการควบคุมการกระทำทุกอย่างของตัวละคร และดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆภายในเกม โดยพื้นฐานแล้วจะต้องมีตัวละครหลักหนึ่งคนที่เราจะต้องควบคุม ขณะที่ตัวละครอื่นๆเราอาจจะมีสิทธิ์ในการควบคุมหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับระบบภายในเกมที่ทางผู้พัฒนาเป็นผู้กำหนดไว้ เป็นต้น
ในส่วนของโปรแกรมที่ใช้นะครับ ผมใช้โปรแกรม Canva ในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งง่ายต่อการตัดต่อ ในส่วนของโปรแกรมนั้นมีความหลากหลายอยู่ที่ตัวผู้ใช้งานครับ ส่วนแหล่งข้อมูลที่พวกเรานำมาใช้ในการทำโครงงานนะครับ มาจากเว็บไซต์ต่างๆที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่พวกเราใช้ ได้แก่ Google Facebook และ Blogger